ก่อนที่จะเป็นเข่าเสื่อมแบบนี้ครับ นี่ผู้สูงอายุใครเดินอย่างนี้ เข่าโก่งอุ้ยสายไรห้อย เก็บก่อน เข่าเสื่อมขาโก่งแบบนี้นะฮะ เข่ากอมเนี่ยผู้สูงอายุหลายคนเป็นนะครับ แต่วันนี้จะมาป้องกันคนที่ยังไม่เป็นนะฮะ ต้นเหตุมันเกิดจากอาการเข่าไม่มีกำลัง เข่าไม่มีแรงนะครับ กล้ามเนื้อเข่าตรงนี้มันลีบไปนะครับ เกิดจากคุณน่ะไม่ได้รักษาข้อเข่าตรงนี้ให้ดีพอนะครับ พอเราไม่ได้รักษาข้อเข่าตรงนี้ให้ดีพอ มันมีการบาดเจ็บปุ๊บ คุณก็จะไม่ใช้กล้ามเนื้อขาในการเดินละ คุณจะใช้สะโพกในการเหวี่ยง ไปไปมามาขาก็เกิดการยึดการกรอมกันเกิดขึ้น อันนี้มันไม่ใช่เวลาแค่ปีเดียวนะ มันสะสมหลายๆปีเลย แต่ก่อนที่คุณจะเป็นขนาดนี้คุณจะบ่นว่าเจ็บเข่าเรื้อรังมาอยู่แล้วถูกต้องไหม ทีนี้เราจะมาแนะนำคนที่ยังไม่เป็นหรือกำลังเป็นนิดๆนะฮะ มาเช็คกันก่อนว่าคุณจะต้องดูแลตัวเองยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ นี่นะฮะ คุณจะต้องรู้เลยว่ามัดไหนที่ทำหน้าที่สำคัญในการรักษาเข่า นี่มาดูมัดนี้ครับ มัดนี้มีชื่อว่า quadriceps quadriceps คือกล้ามเนื้อต้นขาตรงนี้ นี่ขาอ่อนต้นขาของเรานั่นเองนะครับ ทั้งแถบนี้นะเรียก quadriceps แนวนี้นะครับ มัดนี้จะใช้หน้าที่ในการยกขาขึ้น นี่ใครยกอยู่ตอนนี้จะรู้เลยว่ากล้ามเนื้อมันกำลังเกร็งขึ้นมา มันกำลังทำงานนะครับ นี่ยกขาขึ้นค้างไว้แบบนี้จะเป็นท่าบริหารทันทีครับ กระดกข้อเท้าขึ้นค้างไว้สิบวินาที แต่ว่าให้นั่งให้มั่นคงอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเอาขาลง แล้วก็เตะขึ้นมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่คือท่าบริหารนะฮะ เอาลง เตะขึ้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สังเกตไหมว่าต้องกระดกข้อเท้านะ ใครถ้าทำอยู่แล้วไม่กระดกข้อเท้ามันจะไม่ได้ได้ประโยชน์ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ นี่เป็นการสร้างกล้ามเนื้อมัดนี้ให้แข็งแรงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำไปสิบครั้งนะฮะ สิบครั้ง ครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณสักสิบวินาทีนะฮะ ทั้งหมดสี่เซตต่อข้าง โคตรเยอะเลยฮะ แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณจะเป็นขาโก่งได้นะฮะ เตือนไว้แล้วกันนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ